ดวงรายวันสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันค่ะ
คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่17อุ้ยตายแล้ว17ไม้เท้าและ ไพ่สี่ดาบนะคะ
ต้องบอกว่าคนวันพฤหัสคะวันนั้นเนี่ยต้องระวังสุขภาพของคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะคุณเป็นคนทำงานที่หักโหมมากนะคะแล้วก็แบกรับอะไรไว้หลายภาระหน้าที่มากเลยตอนนี้คุณจะรู้สึกว่า เหนื่อยหน่ายกับการทำงานมากเพราะว่ามันเหมือนกับการต่อสู้เพียงลำพังแล้วการที่ต้องรับภาระหน้าที่มากมายอะไรแบบนี้นะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะช่วงวันนั้นจะเป็นวันที่คุณจิตตกมากนะคะคุณจะรู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่เป็นอย่างใจที่เราคิดไว้โดยมากนะคะแต่ต้องบอกว่าการงานของคุณเนี่ยมันก็ยังถือว่าการงานคุณดีนะคุณยังบริหารจัดการได้อยู่นะคะ